ผู้มีความตั้งมั่นไม่หวั่นไหวนี่ จะ ไม่ถือมงคลตื่นข่าวสิ่งใดเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เชื่อการกระทำคือคุณงามความดี หากเราเจอวิบาก ก็เชื่ออีกว่านั่นคือผลการกระทำของเรา จะขอตั้งมั่นในความดีนี้ กุศลกรรมดีนี้ไปละลายสิ่งนั้นไม่พึ่งสิ่งอื่นใด นี่คือผู้เข้าถึงธรรมนี่คือผู้เข้าถึงธรรมเชื่อกรรมเชื่อการกระทำพุทธบริษัททั้งหลายเชื่อกรรมหรือยังเชื่อการกระทำแห่งตนหรือยัง ถ้าเชื่อกรรมเชื่อการกระทำท่านจะเป็นผู้มีศรัทธา ไม่หวั่นไหวในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ใครพูดสิ่งใดก็ไม่มีใจเป็นสองมุ่งมั่นตั้งมั่นหนึ่งเดียวคือพุทธธรรมสังฆะ ต่อไปท่านจะผู้มีศีลคือการสำรวม ทั้งศีลสมาทานทั้งศีลเจตนางดเว้น และแม้ที่สุดท่านจะเป็นผู้สำรวมกายวาจาใจไม่กระทบกระทั่งใครไม่ทำให้ใครลำบาก แม้แต่พูดร้ายคำร้ายไม่กล่าวร้ายไม่ว่าร้ายไม่คิดกำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่เข็นฆ่าอันนี้คือศีล จะเกิดขึ้นเอง ด้วยศรัทธาในพระธรรมคำสอนนั้น ศรัทธาศีล จาคะท่านจะเป็นผู้เสียสละยิ่งกว่าการให้ทานมีโอกาสก็ไม่ฉกฉวย ให้ทานไปแล้วก็ไม่ยึดติดในทานไม่ต้องประกาศชื่อไม่ต้องโอ้อวดมีความดีก็ไม่โชว์ความดี ไม่มีอัตตาตัวตนจาคะได้เสียสละได้แต่จะเก็บไว้ตราตรึงในใจจะมุ่งมั่นสร้างความดีต่อไป อายที่จะโชว์ แต่ก่อนนี้ ดีใจที่ได้โชว์ เขาชมมานี่โอ้ยขึ้น อีโก้อัตตาตัวตนขึ้นใหญ่เลยพอเขาไม่ชมก็เสียใจยิ่งใหญ่มีขึ้นมีลงแต่พอจาคะบารมีเกิด ผู้เสียสละอย่างแท้จริงจิตอาสาจะเกิดขึ้น คุณธรรมข้อนี้วิเศษวิคุณมาก ต่อไปสุตตะจะเกิดขึ้นท่านจะ ใฝ่ในการสดับรับฟังธรรมะพระธรรมคำสอน ทั้งหาฟังเองทั้ง สนทนากับเพื่อนสัตธรรมิกกับครูบาอาจารย์และ จะฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์ด้วยจะทราบด้วยว่าธรรมนั้นจริงหรือไม่จริงวิจัยได้ตนเองเพราะศรัทธา ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นผู้มีศีลแล้วกลั่นกรองแล้วเป็นผู้จาคาแล้วสุตตะก็จะเป็นกุศลสุตตะเป็นการสั่งสมยิ่งฟังยิ่งได้ไม่อิ่มไม่เบื่อด้วยการฟังพระธรรมด้วยการสนทนาธรรม เกิดสภาวะธรรมเกิดสภาพธรรม รู้จัก ธาตุสี่ขันธ์ห้ากองธาตุกองขันธ์เวทนาสัญญา ความเข้าใจในญาณเกิดขึ้น สุดท้ายแล้วก็คือปัญญาความสว่างความรอบรู้จะเกิดขึ้น ปัญญารู้เท่าในจิตตนเอง รู้จักกายสติเป็นไปในกายเวทนาจิตธรรมน้อมเข้าถึงอริยสัจทั้งสี่หมวดธรรมต่างๆจะมาส่งเสริมกันทีนี้เรียกว่า เป็นผู้ละสักกายทิฏฐิเสียได้ เพราะเราได้แยกกายออกไปแล้ว เมื่อไม่ติดในกายตนก็ไม่ติดในกายคนอื่น แม้แต่การที่จะไปเกิดในภพต่อไป ก็ไม่ติดแล้วเพราะว่าเราแยกกายแล้ว เกิดญาณเกิดความสว่างขึ้น ดังนั้น ศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา จงเพียรให้มากบำเพ็ญให้มากเจริญให้มากและท่านทั้งหลายจะมีความภิญโญในธรรมถึงองค์พระศาสดาอนุโมทนา